สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันจันทร์ที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ได้มีความคืบหน้าเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐ วงเงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยทางวุฒิสภาสหรัฐได้ลงคะแนนอนุมัติกฎหมายกระตุ้นเศรษฐกิจดังกล่าวแล้ว สำหรับขั้นตอนต่อไปนั้น ทางวุฒิสภาจะส่งร่างกฎหมายที่อนุมัติแล้ว กลับไปยังสภาผู้แทนราษฎร เพื่ออนุมัติอีกครั้งในสัปดาห์นี้ ก่อนจะส่งให้ประธานาธิบดีนายโจไบเดน ลงนามบังคับใช้เป็นกฎหมายต่อไปก่อนวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้ ซึ่งเป็นวันที่มาตรการช่วยเหลือผู้ว่างงานในปัจจุบันจะหมดอายุลง นอกจากนี้มีมุมมองจากรัฐมนตรีคลังสหรัฐ นางเจเน็ตเยเลน เกี่ยวกับการปรับตัวขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรระยะยาวของสหรัฐ ว่ามีสาเหตุมาจากการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจจะมีการฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่ง มากกว่าที่จะเป็นความกังวลเกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อที่สูงขึ้น เนื่องจากนางเจเน็ตเยเลนมองว่าการจ้างงานของสหรัฐยังต้องใช้เวลากว่าจะมีการฟื้นตัวอย่างเต็มศักยภาพ ซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นในปีหน้านี้ค่ะ ทั้งนี้ในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมา อัตราผลตอบแทนสหรัฐอายุ สิบ ปี พุ่งแตะระดับสูงสุดใหม่ในรอบ หนึ่ง ปีที่ระดับ หนึ่งจุดหกสองหกเปอร์เซ็นต์ หลังมีการรายงานตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรในเดือนกุมภาพันธ์ ออกมาเพิ่มสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ อีกทั้งอัตราการว่างงานก็ออกมาลดลงต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐได้มีการฟื้นตัวขึ้นจากผลกระทบของโรคโควิด สิบเก้า แล้ว สำหรับตลาดหุ้นสหรัฐในวันศุกร์ที่ผ่านมา ดัชนีดาวโจนส์ปิดบวกไป หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดบวกไป หนึ่งจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ และดัชนี NASDAQ ปิดบวกไป หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ โดยตลาดได้รับแรงหนุนจากตัวเลขการจ้างงานในเดือนกุมภาพันธ์ที่ออกมาแข็งแกร่งกว่าที่คาดการไว้ ขณะที่การปรับตัวขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่ในรอบหนึ่งปีของบอนด์ยิลด์สหรัฐ ยังคงเป็นความเสี่ยงให้เกิดแรงเทขายในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี โดยในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวขึ้น หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ดัชนี NASDAQ ปรับตัวลดลง สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นยุโรปที่ทุกดัชนีล้วนพากันปิดในแดนลบ จากความกังวลเกี่ยวกับการปรับตัวขึ้นของบอนด์ยิลด์และการคาดการณ์เงินเฟ้อที่เพิ่มสูงขึ้น หลังสหรัฐมีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานที่สูงกว่าคาด โดยดัชนีสต็อกหกร้อยตลาดหุ้นยุโรปปิดลบไป ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดลบไป ศูนย์จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ดัชนีแดกตลาดหุ้นเยอรมนีปิดลบไป ศูนย์จุดเก ก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และดัชนีฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอนปิดลบไป ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในฝั่งเอเชีย คือรายละเอียดการประชุมสภาประชาชนแห่งชาติจีน โดยนายกรัฐมนตรีหลี่เค่อเฉียง ได้มีการกำหนดเป้า จี ดี พี ของประเทศในปีนี้ที่ระดับกว่า หกเปอร์เซ็นต์ จากแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติภายในระยะเวลา ห้า ปีข้างหน้านี้ จีนจะรักษาเสถียรภาพ และกระตุ้นการบริโภคในทุกภาคส่วน เพื่อดึงศักยภาพของตลาดภายในประเทศออกมาอย่างเต็มที่ นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มงบประมาณในส่วนของการวิจัยและพัฒนามากกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพื่อเพิ่มช่องทางระดมทุนให้กับนวัตกรรมด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในปีนี้ ทั้งนี้ตัวเลขเป้าหมาย จี ดี พี ที่รัฐบาลจีนวางไว้นั้น ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์หลายแห่งคาด รวมถึง ไอ เอ็ม เอฟ ที่คาดไว้ที่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียในวันศุกร์ที่ผ่านมา ที่ต่างพากันปิดลบ จากปัจจัยกดดันของการปรับตัวขึ้นของบอนด์ยิลด์โดยดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลบไป ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ดัชนีคอมโพสิตตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปิดลบไป ศูนย์จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบไป ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ และดัชนีฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปิดลบไป ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับตลาดหุ้นไทยในวันศุกร์ที่ผ่านมา สามารถปรับตัวบวกได้ สวนทางกับตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชีย โดยได้รับแรงหนุนจากหุ้นกลุ่มพลังงานที่ปรับตัวขึ้นตามราคาน้ำมัน ขณะที่หุ้นกลุ่มธนาคารก็ได้รับอานิสงส์จากการปรับตัวขึ้นของบอนด์ยิลด์ค่ะ โดยดัชนีเซ็ตอินเด็กซ์ก็ปิดบวกไป ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับราคาทองคำและน้ำมัน สัญญาทองคำตลาดโคเมกปิดลบไป ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ หลุดระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญ แต่ระดับต่ำสุดในรอบ เก้า เดือน จากการแข็งค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐ และการปรับตัวขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ขณะที่สัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปิดบวกไป สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้รับแรงหนุนจากการที่ซาอุดิอาระเบีย สมัครใจที่จะปรับลดกำลังการผลิตน้ำมัน หนึ่ง ล้านบาร์เรลต่อวันต่อไปอีก หนึ่ง เดือนค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในสัปดาห์นี้ เรามองว่าตลาดการเงินยังคงผันผวนต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่ผ่านมา จากความกังวลเกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อ และการเพิ่มขึ้นของผลตอบแทนพันธบัตรระยะยาว ซึ่งส่วนหนึ่งมาจากท่าทีของประธานธนาคารกลางสหรัฐ ที่กล่าวว่าสหรัฐอาจเผชิญกับภาวะเงินเฟ้อหลังเศรษฐกิจกลับมาเปิดเต็มที่อีกครั้ง และไม่ได้ส่งสัญญาณในการดำเนินนโยบายใดๆ ซึ่งจากปัจจัยดังกล่าว ส่งผลให้ตลาดหุ้นทั่วโลก ปรับตัวลดลงอย่างรุนแรงในสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะที่ในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐ ก็มีความคืบหน้ามากขึ้น หลังวุฒิสภาสหรัฐได้โหวตผ่านร่างดังกล่าวแล้ว ซึ่งคาดว่าจะมีการลงนามจากประธานาธิบดีสหรัฐ เพื่อบังคับใช้เป็นกฎหมายต่อไป ก่อนวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้ ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่มาตรการช่วยเหลือผู้ว่างงานในปัจจุบันจะหมดอายุลง โดยภาพรวมระยะสั้น เราแนะนำให้รอจังหวะการลงทุน ทั้งในส่วนของตลาดหุ้นสหรัฐและฝั่งเอเชีย เนื่องจากความผันผวนน่าจะอยู่ในระดับสูงอย่างต่อเนื่อง แม้อาจจะมีแนวโน้มลดลงบ้างในสัปดาห์นี้ เนื่องจากผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาล ปรับตัวสูงขึ้นมาแต่ระดับที่ค่อนข้างสูง เมื่อเทียบกับภาวะเศรษฐกิจ และใกล้เคียงกับที่ตลาดคาดไว้ โดยเราแนะนำให้รอจังหวะในการสะสมสำหรับการลงทุนในระยะยาว โดยเฉพาะในจีนและหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีที่ปรับตัวลดลงมา และไม่แนะนำให้ขายทำกำไรหรือตัดขาดทุนออกมาในระดับปัจจุบันค่ะ และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ